เมื่อเพื่อนบอกว่า เธอ ร้านนี้บุฟเฟ่ต์อย่างเด็ด ร้านนี้ชื่อว่าไมสกุ อยู่แถวนวลจันทร์รีวิวร้านบอกว่าร้านนี้โอเคเลยจ้ะ และเพื่อนฉันก็เลือกมาแล้วว่าจะกินแพ็ค 1599เชื่อไหมว่าพอมาที่ร้านคือเห็นเมนูแล้วแบบโหนี่คือแบบฉันตัดมาให้เธอเป็นบางส่วนนะ
9
เอาแบบพรีเมียมพรีเมียมถ้าไม่ตัดนะคลิกเมนูเนี่ยเกือบ
นี่
2 นาทีอะเธอไลท์เด็ดของแพ็ค
ไฮ
1599 ก็คือเนื้อวากิว A5 จ้าอูนิ
และ
lover โฟกาวก็มาวันนี้ตั้งใจจะมากินอูนิมากๆเลยนี่พนักงานบริการดีมากจ้ะ
โฟ ซึ่ง ที่
นี่คือน้ำจิ้มทั้งหมดจ้าโซดาลิ้นจี่และน้ำโซดาเสาวรสก็มาแล้วจ้าเริ่มสั่งกันเลยเนื้อวากิว
น้ำ ไป จ้ะ
A5 นี่คือมาเสิร์ฟลายสวยเลยปลาไหลก็อูนิก็มารัวๆค่ะเมนูนี้คือสั่งกันมารอบมากเพราะกลัวไม่คุ้มมา
ปลา ดี ค่ะ หลาย จัด
3 เซตนี่คือมีจุกอะต่อกันด้วยโฟกาว เมนูนี้ก็มารัวๆเช่นกันเพื่อนหมีบอกว่าอันนี้ของแพงกินได้ไม่เปลืองกระเพาะสั่งมารัวมากเอาจริงๆคุ้มตั้งแต่โฟกาวแล้วจ้ะมาชิ้นใหญ่แล้วได้ๆคืออร่อยมากบอกเลยว่าใครสายญี่ปุ่นนี่คือไม่ควรพลาดร้านนี้นะวัตถุดิบเขาคือดีมากจริงๆปูที่นี่คือไม่เค็มมากด้วยอร่อยเลย
เพื่อน กิน เอา มา ต้อง วัคะ มัน
ฟาดกันไปคนละ3 อันนี้เขารวมปิ้งย่างด้วยนะแต่ยังไปไม่ถึงเลยจ้ะกุ้งลายเสือก็มากุ้งแม่น้ำก็มีเลยว่าตอนนี้นี่คืออิ่มมากไหนๆมาแล้วก็ลองปิ้งย่างซะหน่อยอีหมีบอกว่าถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องไปกินเปลืองกระเพาะใดๆคือทุกคนรีวิวว่าของหวานที่นี่อร่อยต้องเว้นท้องไว้กินของหวานที่อร่อยเหล่านี้ด้วยโมจิคือดีมากไอติมคือ
แพ็กเกจ จ้ะ กุ้ง บอก แต่ แล้ว ฉัน
the best 1599 เบ็ดเสร็จแล้วคนละ
แพ็ค
1,882 บาทจ้ะฉันจะไม่กินบุฟเฟ่ต์ไปอีก 3 เดือนร้านนี้ต้องห้ามพลาดนะเธอ
ร้าน